คนไทยในฝรั่งเศสโดนชาวกัมพูชาในฝรั่งเศสรังควาน กรุงเทพมหานคร วันที่ 11 สิงหาคม 0.2568 คนไทยหลายคนไม่คิดนะว่ามาอยู่ฝรั่งเศสแล้วว่าจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แต่ก็เจอจริงๆ คนไทยบางคนเล่าเหมือนกันว่าแค่เดินเล่นออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตปกติก็ยังมีชาวกัมพูชามาหาเรื่องยั่วยุคุกคามถึงขั้นต้องพึ่งตำรวจฝรั่งเศสให้ช่วย ทั้งที่มันไม่น่าจะต้องมีอะไรให้บาดหมางกันแล้วด้วยซ้ำ จากโพสต์ในกลุ่ม Facebook Thai Community in France คืนวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ชาวไทยหญิงคนหนึ่งเล่าว่าเดินออกกำลังกายตอนหัวค่ำอยู่ดีๆกลุ่มชาวกัมพูชา 3 คนก็เดินชนแล้วยิงคำถามแรงใส่ รู้ไหมว่าคนไทยทำอะไรกับเขมร พอตอบว่าไม่รู้ก็ถูกสวนด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตรว่า มึงจะไม่รู้ได้ยังไงก็มึงเป็นคนไทย จนเกือบมีการผลักกัน โชคดีที่มีคนฝรั่งเศสเข้ามาช่วย ก่อนที่เธอจะไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ อีกหลายเรื่องก็ชวนถอนหายใจ เช่นเพื่อนร่วมงานชาวกัมพูชาที่พูดยั่วยุทุกวัน จนทำให้คนไทยบางคนทนไม่ไหวต้องลาออก หรือแม้แต่ไปกินร้าน อาหารไทย ที่เจ้าของเป็นคนกัมพูชาแต่กลับถูกมองด้วยสายตาเย็นชาเมื่อรู้ว่าเป็นคนไทย รวมถึงบนรถไฟ TGV ที่บางคนเลือกปฏิเสธไม่ยอมบอกชาติเพื่อเลี่ยงเรื่องทะเลาะ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่โตอะไรหรอก แต่สะสมไปเรื่อยๆ ก็ทำให้ใจมันล้า มันก็น่าเศร้าที่ความเกลียดชังเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความเข้าใจผิดแค่ชั่วคราว แต่มันถูกปลูกฝังมานาน ทั้งจากประวัติศาสตร์การเสียดินแดนตั้งแต่สมัยอยุธยา ความขัดแย้งรอบปราสาทเขาพระวิหาร จนถึงการปะทะชายแดนล่าสุดเมื่อ 24-28 กรกฎาคม 2568 ที่มีผู้เสียชีวิตและคนต้องอพยพจำนวนมาก เหตุการณ์เหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเป็นศัตรูที่บางคนพกติดตัวมาข้ามทวีป ที่น่าเหนื่อยใจกว่าคือชาวกัมพูชารุ่นใหม่ในฝรั่งเศสซึ่งไม่เคยอยู่ใต้การเมืองแบบฮุนเซน ก็ยังซึมซับอารมณ์เหล่านี้จากครอบครัวหรือชุมชน พอรู้ว่าใครเป็นคนไทยก็มักมีท่าทีไม่เป็นมิตร ทั้งที่ความจริงแล้วชุมชนไทยในฝรั่งเศสมีเพียงหมื่นกว่าคน ส่วนใหญ่ก็มาเรียนมาทำงาน ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือความขัดแย้งอะไรเลย แม้ฮุนเซนเองจะเคยออกมาเตือนว่าอย่าให้ความขัดแย้งชายแดนบานปลายเป็นความเกลียดชังทางเชื้อชาติ แต่ในชีวิตจริงเหมือนคำเตือนนั้นก็แค่ลอยไปกับลม คนที่เลือกจะเกลียดก็ยังเกลียดอยู่ดี สิ่งที่ทำได้ตอนนี้สำหรับชาวไทยในฝรั่งเศสก็คงมีเพียงเก็บหลักฐานถ้าโดนคุกคาม แจ้งตำรวจทันที และพึ่งพากฎหมายฝรั่งเศสกับเครือข่ายชุมชนไทยให้ช่วยกันปกป้องกันแอละกัน ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง เพราะคนไทยที่นั่นก็แค่อยากใช้ชีวิตปกติอย่างสงบ แต่บางครั้งความสงบนั้นก็ต้องแลกมาด้วยความระวังและความอดทนอย่างหนัก มันเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยใจจริงๆสำหรับชาวไทยที่นั่น เพราะต่อให้เราไม่ได้ทำอะไรผิด ต่อให้พยายามใช้เหตุผลแค่ไหน ก็ยังต้องเผชิญกับเงาของความขัดแย้งที่ตามมาจากอีกซีกโลก และดูเหมือนมันจะไม่จางหายไปง่ายๆ ที่มา Thai Community in France The Diplomat CNA INC Joshua Project Khmer Times Phnom Penh H Post X Post.